If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมไบตีสามรถกันอีกเช่นเคย เราอยู่กับ ADM Game นะครับวันนี้เฮ้ยเมื่อวานก็ห่างเหินห่างหายไปนานวันนี้ขอเลยละกัน นะกลุ่มแกรนแจ็คพอตนะครับผมนี่ตอนนี้ก็มาดูกันดีกว่าช่วงไหนแล้ววะเนี่ย ตีหนึ่งตีสามแต่ทุย23ถึงตีหนึ่งอาจจะมีเกมรถกับองค์คเนตหรือว่าเกมบังเดะนั่นเอง โอ้โห my god กันเลยนะครับสองเกมนี้เป็นเกมที่อยากจะเล่นมากเลย ก็ท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผมก็มาเจอกันกับเกมนี้เลย รถสปอร์ตสปอร์เช่ และประจงประแจของเขานะครับผม <laughs> ชื่อไทยเฮียเอ่ย หยอกหยอกก็ปาไปทุยปาไปว่าพกมา500นะครับผมก็เป็ดสิบไปเลย ติดอ่างนี้ <coughs> ไม่ใช่แบบสะอึกสะอึก เบสิกไปเลยเพื่อนนะ เฮ้ย ใจร่มๆเพื่อน ใจร่มๆเพื่อนเฮ้ย บื้อละครับปะโหล ขึ้นเฉย วันฟรีเกมแห่งชาติหรือยังไงนะผมมาเกมแบบเรียกว่าเกมแรกก็แบบสวยแล้วสวยแล้วสวยขึ้นฟรีแล้ววันนี้ รอบแรกก็ผมเปิดประเดิมเริ่มทีเริ่มแรกก็สุดจัดประหลัดบอกประหลัดละออกมาหมุนกันเลยเดียวเชียว ปังเข้าไปสปอร์เช่เราจะออกไหมวันนี้สปอร์เช่วะ <laughs> ไอ้สีบน ดูทรงเกลือ41อยู่อีกนะใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกันตัวคงตัวคูณลงมาบ้างเถิดนะ ขอลองอ้อนวอนมาให้เธอไปนะผมให้เธอมา โอ้โห ได้แต่คูณจริงๆมึงเป็นญาติกับแมวหรือไงเพื่อนถามจริงนะ เผ่าพันธุ์เดียวกับเกมแมวเลยนะแจกแต่คูณโอ้ my god 65นะครับผมเปิดได้สวยงามพระราม8888กันเลยสาธุสาธุกันนะครับผมท่านผู้ชม ประชดประชด โอเคก็ยังดีที่เราทุยเยาอ่ะที่เรายังเหลือ500นะท่านผู้ชม ถอนหายใจดังเฮ้ยเลยกู อุ้ย แล้วเลข10นะผมต่อด้วยบักโคบักเคบัลโคบัลกากบักเพื่อกันเลยทีเดียวเชียวแตกโบบละโบบเละแล้วอีกท่านผู้ชมมาแล้วครับ232นะครับผมเลขสวยงาม สวยงามจัดเลย ลูกเอ็ดมาเพื่อน ลูกเกียร์ต่อขอยางแม็กยางรถยางล้อยางอะไรก็มาเหอะจังหวะนี้นะครับผมต้องการเปลี่ยนอะไรอย่างรุนแรงและแรงรวดจังหวะไอ้ คูณ3เองหรือเพื่อน แตกมันจะเยอะนะแต่ก็ไม่เยอะเลย ดี ดี มาแจก่อนนะครับผมซ่อมลงซ่อมรถกันก่อนปักแวะเติมน้ำมันแล้วก็ถุงมือจับนะผมโอ้หมายก้อนคูณ3เข้าไปเหมือนเยอะอีกแล้ว192เหนื่อยเหมือนกันนะบางที ไม่ใช่เหนื่อยกับการปั่นนะเหนื่อยกับบ้าก <laughs> โอ้โห นะอู้และจังหวะนี้ท่านผู้ชมอ้าวมาอีกแล้ว4หน่วยครบองค์ประกอบองค์ประชุมเพื่อน ยังไงล่ะทีนี้แปลกๆเลยนะ รอบแรกมันไม่แตกผมว่ารอบนี้มันต้องมาครับท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร เพราะว่าเราสะสมดวงมาจากเมื่อวานนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับผมเราเทสมาแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มานะครับแล้วอย่าฝืนแล้วกันนะผมถ้าเราฝืนนะไม่เม็ดนะก็เลยผัดมาวันนี้แล้วกันนะผมท่านผู้ชมแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยวเมื่อวานเดี๋ยวเราค่อยอัด bet แล้วกันนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็ได้มา 1K แล้ว ก็รอจังหวะเข้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เหมือนฟรีนี้มันจะค่อนข้างที่จะ เกลือ มึงเป็นญาติกับแมวเรื่องไงว่าถามจริงได้แต่คูณโอ้ my god อีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> รอบที่2ก็เกลือผมว่ารอบที่3มีเฮนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอจังหวะนะเราก็อัด bet สัก30ก่อน โอ้โหเฮ้ยเหมือนลายสวยนะเหมือนลายจะสวยนะเดี๋ยว ดูเชิงนะผมปิดเทอร์โบแล้วหลังจากลองความเจริญแล้วก็เพิ่ม bet ตีเพิ่มนะผมจังหวะนี้เลย30 บาทพอเพื่อนนะเขาเรียกว่ามือสั่นนะ คือมันต้องรีบเข้าไงแล้วเพิ่ม30 บาทจังหวะนี้ประจงประแจเต็มจอสาดหน้าเข้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ลูกเคบอกถงมือจับแฮนนะครับผมแล้วก็ลูกเคไปหนึ่งทีแล้วก็บอกถงมือแล้วก็บอกประแจโอ้โหอะไรที่สลับทับซ้อนซ่อนเงื่อนกันไปหมดจังหวะนี้ท่านผู้ชม พันนึงเลยวะ อู้ คูณ3 1คูณ3เท่าไรล่ะครับนะไม่ต้องแบบคิดเลขให้มันแบบไม่ต้อง square root พายอะไรทั้งสิ้นนะผม คูณ3โดดๆกันไปเลยนะครับผม 3K นะครับผมท่านผู้ชม นี่คณิตศาสตร์มายังไงจังหวะนี้ ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ บายเพื่อน ต้องมาแล้วแหละนะเพราะว่าเมื่อกี้มาแล้วดอกใหญ่ดอกหนึ่งนะถือว่าใหญ่ไหมไป30 3K นี่ไม่น่าใหญ่นะแต่ก็โอเคอันดีกว่าไม่มานะครับผมมาโบบละกันเลย สุดยอดกระเทียมทงกระเจียวทอด2ถุงกันไปเลยเพื่อนไป เป็นรอยให้หน้าทรงหน้าสั่นดีไหมเนี่ย คันไม้คันมือเหลือเกิน ขอสักดอกเถอะเลิกเลยนะเราจะไม่โลภมากนะครับเราจะสะสมดวงไว้ต่อเพื่อไปเล่นเกมหน้า <laughs> ยังมี2เกมให้ลงนะท่านผู้ชมอีก2ช่องยังไม่มีคลิปกันเลยวันนี้ขอหน่อยนะ เขาเรียกว่าเอาเป็นเล่นแฮนเทคมันดูนะเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะผมท่านผู้ชม มึงเป็นญาติกับแมวจริงด้วยนะกูว่า <laughs> เผ่าพันธุ์เดียวกันหรือไงวะแมวนั่งซุปเปอร์คาร์หรือไงฮัลโหลมา bet 50กันดีกว่าเพื่อน มาเหอะมาเหอะมาเหอะเพราะถ้ามาขึ้นรอบนี้นะผมว่ามีแตกอ่ะดิเอาดิเอาสิเพื่อนแล้วก่อนขึ้นมีแถมลูกเคไปหนึ่งที โอเครู้เรื่องเลยไป <coughs> 8หมุนนะท่านผู้ชม หวังว่าแว่ เลอใส่แม่งเลย หวังว่ามันจะมานะผมท่านผู้ชม ไข่เจียวกูว่า กินลอยมาทีเดียวเชียวนะเด็กไข่เจียวไปโอ้ my god <laughs> เราขออภัยด้วยนะครับน่าเกลียดน่าเกลียดเลยใส่โอ้ไม่ดีเลยนะครับผมไม่รู้ใครเลยนะเมื่อกี้นะ แมวไม่ใช่แมว แมวมันยืนหน้าโต๊ะแล้วมันเลอใส่นะท่านผู้ชมนะขออภัยด้วย ไปเลยละกัน โอเคคูณ6แม่งเลย อ่ะ อุ้ยคูณ10นะ อู้คูณ16ครับจังหวะนี้ แล้วเหล็ก2หมุนนี้ว่ายังไงนะผมมันกลิ่นตุๆแล้วนะจังหวะนี้ท่านผู้ชมป๊าบเข้าไปมาแจครับซ่อมเครื่องยนต์เครื่องในกันก่อนแล้วต่อด้วยลูกเกลูกพ่อรอบเพื่อนนะครับผมแล้วก็คูณเข้าไป25บ้างเข้าไปโอ้ยบัลลักบัลลักกันเลยคือเลย89โอ้น้อยนะเอาจริงๆน้อยนะ หมด ขอบคุณมากเพื่อนญาติกับแมวจริงด้วยมึงอ่ะโอเคไม่เป็นไรหนทางยาวไกล ขอแบบแตกนอกสักทีเลย bet 100เลยละกันไป อู้ เฮ้ยเพื่อนโอ้โห เปิด bet ปุ๊บแตกปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเป็นไงล่ะครับผม กูบอกแล้วว่าถ้ามันเกลือติดต่อกันนานๆมันต้องมีสักดอกนะที่มันดอกใหญ่อะจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้คือแบบ จากประสบการณ์แล้วประสบการณ์อันยาวนานและยาวนวดยาวนานนะ <laughs> โอ้โหแล้วขึ้นมาดอกเดียวดอกใหญ่จบโอเคเลยบอกแล้วไงว่าเลิกนะครับผม ก็เป็นว่า ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ช่วงเวลานี้ไหลจงไหลจัดนะผมก็ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะผม ก็วันนี้ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด sub กดไลค์กันด้วยเนอะอยากให้เล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมาได้นะผม ไปแล้วบ๊ายบาย